มาดูรวมไทยสร้างชาติกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับการขึ้นปราศัยของแกนนำแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคค่ะก็คือลุงตู่นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่รอขึ้นเวทีอยู่ในเวลานี้นะคะแคมเปญในการปราศัยครั้งสุดท้ายของรวมไทยสร้างชาติเป็นการย้ำถึงแคมเปญที่ใช้ชื่อว่าอย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียวติดตามบรรยากาศสดจากผู้สื่อข่าวของเราคุณอัชราโพสีนะคะคุณอัชราหลายคนรอฟังพลเอกประยุทธ์ในค่ำคืนนี้อยู่นะคะ
ค่ะคุณเจษฎาคะไฮไลท์สำคัญของงานพรรครวมไทยสร้างชาติเวทีครั้งสุดท้ายวันนี้นะคะก็น่าจะเป็นการขนแกนนำคนสำคัญนะคะ เข้ามาปราศัยซึ่งขณะนี้เองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ แกนนำพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะขึ้นเวทีปราศัยแล้วนะคะเปิดตัวด้วยเพลงลุงตู่อยู่ไหนแล้วก็ถามประชาชนค่ะว่าพี่ตู่อยู่ไหนลุงตู่อยู่ไหนค่ะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการปราศัยซึ่งถือว่าเป็นคนสุดท้ายของเวทีวันนี้ค่ะ แต่ว่าเวทีปราศัยใหญ่ที่เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกานะคะก็มีแกนนำพรรคทยอยขึ้นเวทีปราศัยค่ะปราศัยนโยบายในแต่ละด้านค่ะโดยนายเอกนัฎพร้อมพันธุ์เลขาธิการพรรคขึ้นเวทีย้ำความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะซึ่งจะเป็นวันชี้ชะตาประเทศไทยและแม้จะเหลือเวลาหาเสียงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่ต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อนำพาผู้นำแล้วก็ผู้สมัครสสของพรรคเข้าเส้นชัยไปให้ได้ค่ะ ขณะที่แกนนำพรรคส่วนใหญ่ก็ขอโอกาสให้พลเอกประยุทธ์ได้เข้ามาบริหารงานต่อเพราะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศค่ะสร้างผลงานไม่มีเรื่องทุจริตแล้วก็ขอให้เลือกทั้งเขตเลือกทั้งพรรคเพื่อให้ได้สส ได้เข้าสภาไปเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะพร้อมกับย้ำผลงานนะคะที่เคยได้ทำตอนเป็นรัฐบาลค่ะโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาโควิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรวมไปถึงนโยบายของพรรคที่จะทำต่อไปนะคะซึ่งไม่ใช่นโยบายขายฝันแต่ทำได้จริงหาเงินเข้าประเทศได้ค่ะ ซึ่งขณะนี้เองพลเอกประยุทธ์เองก็ได้ขึ้นเวทีปราศัยแล้วนะคะซึ่งตามกำหนดการก็คือเวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะซึ่งขณะนี้ก็ปราศัยเป็นบุคคลคนสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะคะซึ่งจะมีไฮไลท์อะไรเนี่ยก็ต้องรอดูนะคะว่าจะมีหมัดเด็ดอะไรออกมาให้กับประชาชนได้รับทราบอีกหรือเปล่าค่ะส่วนการปราศัยส่วนการหาเสียงในวันพรุ่งนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์แล้วก็แกนนำพรรคหัวหน้าพรรคจะขึ้นรถรถแห่นะคะหาเสียงนะคะทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะแล้วก็มีรายงานค่ะว่าพลเอกประยุทธ์เองก็จะได้วิดีโอคอลไปหาผู้สมัครของแต่ละเขตในต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณอัชราค่ะย้ำมาตลอดนะคะสำหรับจุดแข็งจุดขายของรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ลุงตู่พลเอกประยุทธ์ก็คือเรื่องความรักความสามัคคีของคนในชาติเนี่ยนะคะจุดที่เลือกที่จะปราศัยในค่ำคืนนี้ของรวมไทยสร้างชาติก็มีความหมาย
ขอบคุณครับ อืม ครับ อืม
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่เก้ามกราคมรวมไทยสร้างชาติเองก็ใช้จุดนี้สถานที่แห่งนี้แหละค่ะเป็นเวทีในการเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรควันนี้กลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
อา